หลังจากที่เราตายไป เมื่อเราหมดลมหายใจสุดท้ายไป เราอาจงงๆนะในช่วงแรกๆคนที่เคยตายไปแล้วเล่าให้อาตมาฟังว่า บอกว่าเดินนะเดินบนดินเนี่ยเหมือนไม่ได้เดินนะบอกว่าเดินบนดินเหมือนไม่ได้เดินเหมือนลอยไปเท้าไม่ติดพื้น เขานั้นเนี่ยตายไปเกือบ10 วัน เมื่อกลับมาร่างเดิมแล้วศพเริ่มแข็งตัว เมื่อฟื้นมาต้องทำกายภาพบำบัดเนื่องจากร่างกายเริ่มแข็งมือไม้หงิกงอ ต้องทำกายภาพบำบัดเป็นเดือนๆก็เป็นที่น่าเสียดายที่ไม่ได้เจอยมทูตและหรือนายนิรยบาล มารับตัวพบพญายมราช แต่บุคคลที่เราอาสาฟัง ก็คงยังไม่ถึงที่ตาย คลิปนี้จะขอเล่าประวัติของพญายมราช และนายนิรยบาล ให้เรารู้จักคร่าวๆเผื่อว่าญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา หรือท่านที่มีบุญสัมพันธ์กับอาตมาได้ฟังคลิปนี้ เมื่อเวลาตายไปแล้ว หากทำบุญทำบาปเนี่ยเท่าๆกัน อาจจะต้องได้เจอ กับท่านพญายมราชและนายนิรยบาลแน่นอน จะได้เตรียมตัวไว้ล่วงหน้าเราจะได้ไม่ตกใจทำอะไรไม่ถูก เมื่อได้ฟังแล้วจะได้เป็นเหตุให้ท่าน เลิกกระทำอกุศลกรรมหันมาประกอบกุศลกรรม ซึ่งเหตุให้เราท่านจะได้ไม่ต้องพบกับท่านพญายมราช และนายนิรยบาลเพราะผู้ที่ทำบาปมากๆได้ทำบุญมากๆนะหลังจากที่สิ้นลมหายใจไปก็จะกลายไปเป็นโอปาติกะทันที ถ้าบุญนั้น โอปาติกะนี่ก็คือ ไปเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นเปรตนะเป็นเทวดาก็เกิดไปแล้วโตทันทีเป็นเปรตก็ เกิดไปแล้วก็โตทันทีเหมือนกันไม่มีเป็นเด็กนะ มีแต่โตทันทีนะคือไปรับผลกรรมกรรมดีและกรรมชั่ว ถ้าหากเราท่านเนี่ยพลาดท่าลงเดินผิดทางโอกาสจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนั้น ยากมากและนรกไม่ใช่สถานที่สุขสบายจะต้องรับโทษอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา ไม่มีวันพักนะไม่มีวันพัก แค่นรกขุมแรกเนี่ยชื่อสัญชีวนรกเนี่ย สัญชีวนรกเนี่ยอายุก็เพียง500 ปีนรกนะ เทียบเท่ากับ 1,620,000 ปีล้านปีมนุษย์นะเทียบเท่าประมาณ 1,620,000 ล้านปีมนุษย์ สัญชีวนรกเนี่ย1 วันเท่ากับ9 ล้านปีมนุษย์นะใน1วันในมหานรกเนี่ย ในสัญชีวนรกเนี่ยเท่ากับ9 ล้านปีมนุษย์ นรกกลุ่มที่2ชื่อว่ากาลุสตะนรก อายุ1,000 ปีนรก เทียบเท่าประมาณ12 ล้านนะ 960,000 ล้านปีของมนุษย์นะ12,960,000 ล้านปีมนุษย์ กาลสุตะนรกเนี่ยใน1วันนะเท่ากับ36ล้านปีมนุษย์นะ1วันเท่านั้นนะเท่ากับ36ล้านปีมนุษย์ ก็ขอท่านนะก็ขอเราท่านทั้งหลายอย่าได้คิดไปเที่ยวเลย เพราะนานกว่าจะกลับมาเกิดใหม่อีก จนพระพุทธเจ้าผ่านไปหลายพระองค์ท่านก็ยังไม่พ้นโทษจากนรก ต่อให้พระศรีอาริย์และพระพุทธเจ้า องค์ต่อไปเนี่ย มาบังเกิดหลายๆองค์แล้วท่านก็ยังไม่พ้นโทษจากขุมนรกเลย ต่อไปจะเป็นประวัติของพญายมราชและนายนิรยบาล พญายมราชนั้นเป็นเจ้าของพวกเวมานิกเปรต หรือผู้เป็นใหญ่ผู้ปกครองเวมานิกเปรต บางทีก็ได้เสวยความสุขคือได้อยู่ในวิมาน มีต้นกระพฤกษ์สวนทิพย์ เหล่านางฟ้าเป็นบริวารบางทีก็ได้เสวยความทุกข์จากผลกรรมของตนและรับทุกข์ ทรมานในนรกนั้นเอง ทั้งนี้เพราะว่าพญายมราชเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์เป็นผู้กระทำทั้งอกุศล กรรม และกุศลกรรม ครั้นตายลงได้มาเกิดในเทวโลกชั้นจตุมหาราชิกา และด้วยอำนาจแห่งกุศลกรรมที่เขาประกอบไว้ที่เขาได้ทำไว้ ย่อมมีโอกาสบรรลุมรรคผลตามสมควร อย่างไรก็ดีขณะ เป็นเทพอยู่ในชั้นจตุมหาราชิกานั้น จะต้องได้รับผลของกุศลและอกุศล นอกจากผู้ใดได้บรรลุอริยมรรคเป็นพระอริยบุคคล จึงจะได้เสวยความสุขของกุศลตลอดไป นับเวลาที่ได้บรรลุนั้นเป็นต้นไป ในมหาโลกนั้นมีพญายมราช อยู่ประตูละหนึ่งองค์นะมีพญายมราชองค์เดียวนะ ความจริงแล้วอยู่ประตูละหนึ่งองค์รวมเป็นขุมละ4องค์ รวมมีพญายมราช32องค์ ส่วนในนิรยบาลนั้นนะที่มี อยู่ในนรกเหล่านี้ ไม่ใช่เป็นสัตว์นรก เกิดขึ้นโดยการประกอบมหากุศลขั้นต่ำนะไว้ในขณะเป็นมนุษย์ จึงมาเกิดเป็นเทวดาชั้นต้น นะ คือจตุมหาราชิกา มีชาติกำเนิดเป็นรากษสนะรากษส ที่ได้ผล ต้องมาปฏิบัติหน้าที่ลงโทษ ทรมานสัตว์นรก เนื่องจากในระหว่างที่ดำรงชีวิตเป็นมนุษย์ แม้จะมีการบำเพ็ญกุศลอันใดก็ตาม ก็ยังมีใจยินดีในการลงโทษ หรือเบียดเบียนทรมานหรือฆ่าสัตว์อื่นรวมอยู่ด้วยนะโดยไม่รู้สึกเบื่อหน่าย ในกุศลกรรม ชั้นต่ำ รวมกับความพอใจในการชอบเบียดเบียนดังกล่าว ทำให้เกิดใน นิรยภูมินะทำให้เกิดในนิรยภูมิเป็นนายนิรยบาล มีร่างกายใหญ่โตเหมาะสมที่จะทำหน้าที่เบียดเบียนสัตว์นรกนะที่จะทำหน้าที่เบียดเบียนสัตว์นรก เป็นผู้ที่มีกำลังมากกว่าสัตว์นรกแสดงกิริยาดุร้ายทำให้เป็นที่สะดุ้งตกใจกลัว พวกกานะพวกแร้งพวกเหยี่ยวพวกสุนัขเป็นต้น ที่เกิดอยู่ในนรก มีหน้าที่ลงโทษสัตว์นรกเหล่านี้ก็มีร่างกายใหญ่โต แสดงกิริยาที่ดุร้ายน่ากลัวเป็นประเภท นกแร้งยักษ์นกกายักษ์เหยี่ยวยักษ์และสุนัขยักษ์ ไม่ใช่เดรัจฉานธรรมดา มหานรกแปดขุมไม่มีนายนิรบาลอยู่ประจำเพราะที่นั่นไม่มีที่อยู่อาศัย สถานที่อยู่ของเหล่านายนิรยบาลอยู่ที่อุสธนรกนะอยู่ที่อุสธนรก ทนเครื่องทรมานต่างๆก็ดี สถานที่ อันปราศจากความสุขสบายทั้งหลาย มีแต่ความทุกข์เหล่านั้นก็ดีล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยมีอกุศลกรรมของสัตว์นรก เป็นปัจจัยเครื่องอุดหนุนให้เกิด มนุษย์เมื่อเวลาตายมิใช่ถูกนายนิรยบาล ไปพาไปพบพญายมราชเพื่อตัดสินไต่ถามก่อนการ รับโทษนรกทุกคนไป เป็นเฉพาะบางคนบางพวกเท่านั้นคือ โดยปกตินะแล้วคนเราเนี่ยในโลกที่เห็นกันอยู่นี้ มีอัธยาศัยและความประพฤติดีเลวกระด้างประณีตแตกต่างกันออกไป พอจะแบ่งประเภทได้เป็น4ประเภท 1นะประเภทแรก ชอบใจในการบำเพ็ญกุศลมากนะ2ชอบใจทั้งกุศลและอกุศลปะปนกันไป ประมาณไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน3ชอบทางอกุศลมากกว่ากุศล4ชอบแต่ทางอกุศลฝ่ายเดียว เมื่อจิตใจมนุษย์ต่างระดับกันดังนี้เมื่อถึงเวลาตายความเป็นไปย่อมแตกต่างกัน พวกที่หนึ่งเนี่ยก็คือชอบใจในการบำเพ็ญกุศลมากขณะใกล้ตายย่อมนึกถึงเรื่องที่เป็นกุศลอันตน ได้เคยได้ประกอบไว้ได้มาก คนเหล่านี้ย่อมพ้นจากการไปเกิดใน อบายภูมิทั้งสี่ พวกที่สองนะพวกที่สอง บุคคลพวกนี้ยามใกล้ตายตนเองพยายามระลึกถึงบุญกุศลให้มากเข้าไว้ หรือมีผู้อยู่ใกล้ช่วยเตือนสติให้ระลึกถึงกุศลกรรมนั้น ก็สามารถช่วยให้พ้นจากอบายได้เหมือนกัน เว้นไว้แต่ตนเองไม่พยายามนึก ทั้งไม่มีญาติพี่น้องผู้ใดมาเตือนให้นึก จิตใจจึงมีแต่ความกุ้มเสียใจห่วงใยทรัพย์สมบัติผู้คน หรือเรื่องกังวลอื่นๆตายแล้วย่อมเข้าสู่อบายภูมิ ส่วนพวกที่สามนี้พวกที่สามก็คือพวกที่ ชอบทางอกุศลมากกว่ากุศลแต่ก็ยังทำอยู่บ้างนะ พวกนี้ มีอกุศลอาจินกรรมคือบาป ที่กระทำสั่งสมอยู่เป็นนิดนะอยู่เป็นประจำ มากกว่ากุศลเมื่อใกล้ตายลำพังตนเองแล้วไม่มีหนทางใดที่จะถึงกุศลกรรมได้การที่จะให้คนธรรมดาเช่นญาติพี่น้องผู้ใกล้ชิด ก็ไม่สามารถเตือนสติให้ระลึกได้โดยง่าย การช่วยเตือนสติเพียงแค่ธรรมดาไม่มีกำลังรุนแรงพอที่จะสามารถกลับใจผู้ใกล้ตายนั้น ให้เปลี่ยนมารับอารมณ์ที่เป็นกุศลได้ ต้องช่วยเหลือกันอย่างแข็งกล้าเป็นพิเศษจริงๆพอจะช่วยได้นะหรือไม่ก็ไปนิมนต์พระมาสวดอะไรอย่างนี้ก่อนตายเนี่ยก็พอจะช่วยได้บ้าง พวกที่สี่เนี่ยพวกนี้ตายไปแล้ว ไม่พ้นจากอบายไปสู่อบายภูมิก็คือพวกที่นิยมกุศลอย่างเดียวนะยกเว้นแต่ได้รับความช่วยเหลือจากท่านผู้มีบุญบารมีแก่กล้า อย่างแท้จริงเช่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและอัครสาวกมหาสาวกเท่านั้น นอกจากนี้เนี่ยตนเอง นะก็จะต้องเป็นผู้มีกุศล อปรา ปริยเวทนียกรรม คือว่ากุศลกรรมที่เคยสร้างสมไว้ในชาติก่อน ที่มีกำลังมากจึงพอจะพ้นจากอบายภูมิได้ บุคคลใกล้ตายสี่ประเภทนี้เนี่ย พวกที่หนึ่งตายแล้วไปสู่สุคติภูมิ พวกที่สี่ไปสู่ทุคติภูมิโดยทันทีไม่พบนายนิรยบาลและพญายมราชแต่ประการใด ส่วนพวกที่สองและที่สาม ถ้านึกถึงกุศลกรรมไม่ได้ จะต้องไปสู่นรกแล้ว จะมีโอกาสได้พบพญายมราชเพื่อทำการไต่ถามสอบสวนและช่วยตนเองให้พ้นจากนรกอีกครั้ง หากได้สติตอบคำถามของพญายมราชได้ถูกต้อง คำถามของพญายมราชเป็นคำถามเกี่ยวกับเทวทูตทั้งสี่ อย่างคือ 1. ความเกิด เทวทูตที่เป็นตัวแทนให้เราพบเห็นคือเด็กทารกแรกเกิดงานเด็กทารกแรกเกิด 2. ความแก่ได้แก่คนชรา 3. ความเจ็บได้แก่ผู้ป่วยไข้ 4. การลงโทษนะตามกฎหมายได้แก่ คนต้องราชทัณฑ์ 5. ความตายได้แก่คนตาย เทวทูต5อย่างนะของพญายมราชกับเทวทูต4ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยทรงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จประพาสพระราชทานพระราชอุทยาน พบเทวทูตครั้งนั้นพบเป็นสมณะ แทนคนต้อง ราชทัณฑ์ พญายมราชจะถามว่า พ่อมหาจำเริญเมื่อครั้งอยู่ในมนุษย์โลกเคยเห็นเทวทูตเหล่านี้บ้างหรือไม่ เมื่อเห็นแล้วเคยนึกอย่างไรบ้างเกี่ยวกับตนเองนะ ถ้าบุคคลนั้นตอบว่าเคยเห็น และนำมาคิดพิจารณาเทียบเคียงว่าตนเองก็จะต้องมีสภาพ เดียวกันจึงได้พยายามสร้าง บุญทานรักษาศีลเจริญภาวนาเพื่อจะได้เป็นหนทางพ้นไปจากความทุกข์เหล่านั้น ในขณะตอบพญายมราชนี้บังเอิญให้นึกถึงกุศลที่ตนเคยประกอบไว้ได้ จะพ้นจากการต้องตกเป็นนรกทันทีแต่ถ้าระลึกไม่ได้คงตอบไปแต่เรื่องยินดีที่พอใจนะ สนุกสนานไปตามวิสัยธรรมดาของโลก พญายมราชจะถามเตือนด้วยเทวทูตอย่างที่สอง และที่สามได้ไปตามลำดับเพื่อช่วยให้พยายามนึกถึงบุญกุศลให้ได้ เมื่อบุญนั้นนึกไม่ได้จริงๆพญายมราชจะช่วยเตือนสติให้อีกครั้งว่า เคยทำกุศลสิ่งใดไว้บ้างหรือพ่อมหาจำเริญ ทั้งนี้ด้วยเหตุ ที่สมัยบุคคลเหล่านั้น ประกอบการกุศลดังกล่าวมักจะแผ่ส่วน กุศลให้พญายมราชด้วย ถ้าหากไม่ได้แผ่ส่วนกุศลให้พญายมราชไว้ พญายมราชย่อมนึกถึงกุศลของผู้นั้นไม่ออกเช่นเดียวกัน เมื่อพญายมราชเตือนสติ และผู้นั้น นึกถึงกุศลกรรมของตนขึ้นมาได้ และกล่าวต่อพญายมราชไป ย่อมจะพ้นจากนรกอย่างแน่นอน ส่วนบุคคลที่ตนเองนึกถึงกุศลกรรมใดไม่ออกจริงๆแม้พระยายมราช จะถามเตือนด้วยเหตุเรื่องเทวทูตจนครบทั้งห้า แล้วประกอบทั้งตนไม่เคยอุทิศแผ่ส่วนกุศลใด ให้พญายมราชเลย เป็นเหตุให้พญายมราช ไม่สามารถนึกถึงกุศลกรรมนั้น นำมาเตือนสติได้ผู้นั้นก็จำต้องตกลงสู่นรกโดยไม่มีทางหลีกเลี่ยง การช่วยเตือนสติให้นึกถึงกุศลกรรม ที่พญายมราชกระทำจึงเป็นเหตุ การนึกถึงการนึกตามได้ของบุคคลนั้นจึงเป็นผล การนึกถึงกุศลเป็นเหตุ การ พ้นจากนรกจึงเป็นผล สำหรับสัตว์ที่ไม่ได้ประกอบกุศลกรรมไว้บ้างเลยในสมัยเป็นมนุษย์เหล่านี้ เมื่อพญายมราชหมดหนทางช่วยเหลือจึงกล่าวว่าท่านไม่ได้กระทำความดี ทางกายทางวาจา และทางใจไว้เลยเพราะมัวเมาประมาทเสีย ท่านจำต้องถูกนายนิรยบาลลงโทษบาปกรรมอันนี้ไม่ใช่ผู้ใดอื่นทำให้ท่านเลยเป็นของท่าน ท่านทำของท่านไว้เอง จึงต้องรับโทษของกรรม ในพระไตรปิฎกมาภาษาไทยฉบับหลวงเล่ม 29 หน้า 442 และเล่ม 30 หน้า 306 กล่าวถึงในมหานรกไว้ถึงการลงโทษของที่นายนิรยบาล กระทำต่อสัตว์นรกในมหานรกมีประการต่างๆ เช่น ทำกรรมกรเป็นเครื่องจองจำ5ประการ คือตรึงตะปูเหล็กที่ร้อนแดงด้วยไฟตรงมือสองข้างเท้าสองข้างและที่กลางทรวงอก จับสัตว์นรกขึงพืชนอนแล้วเอาผึ้งนะเครื่องมือถากไม้ชนิดหนึ่ง รูปร่างคล้ายจอบถาก จับเอายกเท้ายกขึ้นนะห้อยศีรษะลงข้างล่างแล้วถากด้วยพร้านะ เอาเทียมเข้าที่รถ แล้วให้รถวิ่งนะกลับไปกลับมาบนแผ่นดินที่ไฟติดลุกโชนมีเปลวร้อนโชติช่วงนะ และต้อนให้ปีนขึ้นขึ้นลงลงบนภูเขาถ่านเพลิงหิน ใหญ่มีไฟลุกโพลงทั่วไปนะ แล้วก็จับเท้ายกขึ้นพุ่งหัวลงไปในหม้อเหล็ก ที่บรรจุของเดือดพล่านร่างของสัตว์นรก จะถูกพัด กลับไปกลับมาทั้งข้างล่างข้างบนข้างขวางในหม้อนั้น การลงโทษเหล่านี้ สัตว์นรกนั้น ได้รับทุกขเวทนากล้าแข็ง เจ็บปวดเผ็ดร้อนเป็นที่สุดแต่กระนั้น ก็ไม่ตายจะต้องทนรับการลงโทษซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าจะหมดหนี้กรรมเนี่ยการตกไปอยู่ในนรกเหล่านี้เนี่ยไม่ดีนะเพราะลงโทษตลอดเวลาไม่มีวันได้พัก ถึงตายไปก็ฟื้นขึ้นมาด้วยอำนาจแห่งลมกรรมนะเราก็จะฟื้นขึ้นมาอีก ก็ไม่สามารถจะหนีพ้นไปจากนรกนั้นได้เพราะลักษณะของมหานรกเป็นลักษณะที่คุมขัง มีกำแพงเหล็กล้อมรอบไปทั้งสี่ด้าน ข้างบนปิดครอบด้วยแผ่นเหล็กพื้นล่างเป็นเหล็กมีไฟติดลุกโพลงกว้างยาวถึง100 โยชน์ เปลวไฟลุกโลดน่ากลัว ไฟลุกจากกำแพงเหล็กด้านหน้าไปจนจดฝาด้านหลัง ลุกจากทิศใต้ผ่านทิศเหนือลุกพวยพุ่ง จากด้านบน ลงมาด้านล่าง กายของสัตว์ เหล่าสัตว์นรกนั้นจึงดูเหมือนประกายไฟเสียเองแม้ถูกเผาจนร้อนแดงทั้งกายก็ยังไม่ตายนะถูกกรรมหล่อเลี้ยงไว้ไฟในนรกนั้นไม่มีเถ้าไม่มีเขม่าเกิดจากอกุศลกรรม นานๆนะบางครั้งบางคราวประตูนรกแต่ละทิศจะเปิดออก สัตว์นรกจะพากันรีบวิ่งไปที่นั่น ทั้งที่มีไฟลุกติดตามเนื้อตามตัวไม่เนื้อ หนังเอ็นกระดูกอยู่ดังนั้น พอวิ่งไกล จะถึงประตูกลับปิดลงออกไปไม่ได้ มีบางคราวประตู ไม่ปิดทันที บางพวกหนีออกไปได้ กลับต้องพบนรกขุมย่อยที่อยู่ล้อมรอบในนรกนั้นเต็มไปด้วยคูถ ในคูถมีสัตว์ที่มีปากดังเข็มเจาะ ชัยซอนเฉือน เข้าไป ในผิวหนังเนื้อเอ็นกระดูกเข้าไปกินเอาเยื่อในกระดูก รอบนกคูดนั้นมีนรกเถ้าดึง ถ่านที่ติดไฟมีขี้เถ้าเป็นคุมอยู่ล้อมรอบ รอบนรกเถ้าดึงมีนรกป่างิ้วล้อมรอบ ต้นสูงทะลุขึ้นไป1 โยชน์มีหนามยาว16 องคุลี ที่หนามมีไฟลุกโพลงติดทั่วไป นายนิรยบาลบังคับให้สัตว์นรกปีนป่ายขึ้นขึ้นลงลงที่ต้นงิ้วเหล่านั้นตลอดเวลา รอบนรกป่างิ้วเป็นนรกป่าต้นไม้มีใบเป็นดาบใหญ่ มีลมพัดใบไม้ตัดมือเท้า จมูกสัตว์นรก รอบนรกป่าต้นไม้ มีใบเป็นดาบเป็นแม่น้ำสายต่างสายใหญ่อยู่ล้อมรอบสัตว์นรกที่ตกลงไปทั้งไหลไปตามกระแสและลอยทวนกระแส น้ำที่เป็นด่างย่อมทำให้สัตว์นรกนั้นได้รับทุกขเวทนากล้า ที่แม่น้ำนี้เองนายนิรยบาลนะจะพากันเอาเบ็ดเกี่ยวสัตว์นรกนั้นขึ้นมาวางไว้บนบก แล้วถามถึงความต้องการของสัตว์นรก สัตว์นรกบางพวกบอกว่าหิว นายนิรยบาลจะเอาเหล็กร้อนมีไฟลุกโพลง เกี่ยวให้เปิดปากออก แล้วเอาก้อนโลหะที่มีไฟลุกติดทั่วไป ใส่เข้าไปในปาก ก้อนโลหะนั้นจะไหม้ตั้งแต่ริมฝีปากปากคอ ท้องผ่าเอาไส้ใหญ่บ้างไส้น้อยบ้าง และออกมาทางเบื้องล่างแล้วความเจ็บปวดทุกข์ทรมานแต่ไม่ตาย ถ้าสัตว์นรกตอบว่ากระหายนายนิรยบาลก็จะเอาน้ำทองแดง ร้อนลุกเป็นไฟกรอกเข้าไปในปาก แล้วทุกแสนสาหัสยิ่งนัก อายุของมานรกมีกำหนดประมาณไว้ไม่เท่ากัน ส่วนอายุของสัตว์นรกไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุของขุมนรก ที่ตนเองตกไปเสวยทุกข์อยู่ แต่ขึ้นอยู่กับอกุศลกรรมที่ตนเองประกอบไว้ ถ้าเป็นอกุศลกรรมหนักจะต้องเสวยทุกข์อยู่ถึงอสงไขยปี แต่ถ้าเป็นอกุศลกรรมเบาๆ อาจเป็นสัตว์นรกอยู่เพียง1 ชั่วโมงหรือ1 วัน 2 วันก็มี หรือบางทีสัตว์นรกที่กำลังเสวยทุกข์อยู่นั้น เกิดสามารถระลึกถึงกุศลกรรมที่ตนเคยสร้างไว้ได้ ก็จะสามารถพ้นจากสัตว์นรกไปบังเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาตามสมควรแก่กุศลกรรมที่นึกได้ เช่นเมื่อครั้งเป็นมนุษย์เคยถวายจีวรพระภิกษุสงฆ์ หรือถวายจีวรห่มพระพุทธเจดีย์เมื่อแก่ตายนึกถึงกุศลกรรมนี้ไม่ได้ นะเมื่อใกล้ตายนึกถึงกุศลกรรมนี้ไม่ได้ อกุศลกรรมอื่นนำไปเกิดอยู่ในนรก ครั้นเห็นเปลวไฟในนรกมีสีคล้าย สีของผ้าจีวรที่ตนเคยทำกุศลไว้ ทำให้ระลึกถึงกุศลกรรมนั้นได้ ก็เป็นเหตุให้พ้นจากนรกทันที ในกรณีดังกล่าวนี้อาจตกนรกเพียงครู่เดียวนะอาจตกนรกเพียงชั่วครู่ชั่วคราวอาจ1 วัน 2 วันก็ได้นะหรืออาทิตย์หนึ่ง อกุศลกรรมนะที่พาให้สัตว์นรก สัตว์ตกนรกนั้น มี3ทางคือทางกายกรรมนะทางวจีกรรม และมโนกรรม ที่เป็นอกุศล มีโทษที่เป็นอกุศลมีโทษไม่สม่ำเสมอไม่สะอาดคืออกุศลกรรบท10ได้แก่ กายกรรม3คือเป็นผู้เบียดเบียนชีวิตของสัตว์ให้ตายลง 2เป็นผู้ยึดถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้อนุญาต 3เป็นผู้ประพฤติผิดในกามคือประพฤติลามกในการเสพเมถุน แล้วก็วจีกรรม4คือพูดปดพูดส่อเสียด พูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มโนกรรม3คือเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติของผู้อื่นนำไปของตนเองโดยไม่ชอบธรรม 2พยาบาทปรารถนาให้ผู้อื่นเกิดความเสียหายนะ3มีความคิดเห็นที่วิปริตผิดทำนองของธรรมเป็นมิจฉาทิฏฐิ อกุศลกรรบทนะอกุศลกรรบททั้ง10ประการนี้ มีโทษหนักเบาต่างกัน มิจฉาทิฏฐิอันเป็นข้อมีสุดท้ายนั้น สามารถเป็นเหตุให้ประกอบอกุศลกรรมหนักได้มากที่สุด ก็ประวัติของท่านพญายมราชและนายนิรยบาลก็ และนายนรกขุมต่างๆก็ อาตมาก็ขอเล่าไว้เพียงคร่าวๆเท่านี้ ก็ขอยุติการบรรยายธรรมะไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร